เอ่อผมแต่งรามเสร็จแล้วครับพี่แทน
อืม เร็วยังวะ เฮ้ยไอ้หลัง
ฮะ
มาตรงนี้หน่อยเดี๋ยว
เฮ้ย มีอะไร
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่คนนี้เขาฟังด้วยว่าเป็นไงอ่ะ ลองแรปมาเดี๋ยว
อันความรักที่มีแสนประหลาด ฉันขยาดรักเธอนั้นรู้ไหม เพื่อนคนนี้อยากมองเธอเช้าค่ำไป รู้เอาไว้ว่าฉันนั้นแสนหวังดี
แต่งนานปะวะ
นานครับพี่ประมาณครึ่งชั่วโมง
กระดาษไม่มีรอยหาเลยสักอย่างเลย มึงแรปเหี้ยอะไรมันเหมือนเด็กที่เพ้อรัก กูเห็นมึงพามพามมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเพ้อนักเหรอ มึงกับกูแม่งคนละรุ่น มึงกลับไปหาแม่มึงอะไปช่วยแม่มึงซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม โถยเด็กเหี้ยไปฝึกแรปมาใหม่ มึงแม่งแค่หมาแค่กาแค่ไก่ อย่าเอาส้นตีนเข้าประทับหน้าและของมึงแม่งยังไร้ค่าจะวัดกับกูมึงกลับไปฝึกอีกสิบปียังไงมึงก็แพ้กูทุกกรณี แล้วกูจะเหยียบหน้ามึงเหยียบแว่นมึงให้จมธรณีมึงมันกะโหลกไอเด็กกระโปงไอ้ wannabe ห่วย
ไอ้หวัง กูว่ามึงเป็นแรปเปอร์ไม่ได้หรอก มึงยังไม่เข้าใจเลย ว่าแรปคืออะไร
Wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be Wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be.
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ